นตรีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อเผยแพร่การตามแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำไทย สอง เพื่อดำเนินของประชาชนที่อาจได้รับผลกระทบตามแผนแม่บทการการเพื่อออกแบบและก่อสร้างระบบการบริหารทรัพยากรประเทศไทย และนำเสนอเป็นข้อมูลประกอบหรือเยียวยาผลกระทบ รวมทั้งประกอบการพิจารณาความคิดเห็นของประชาชนครั้งนี้ จะใช้เวลาภาพรวม และเปิดโอกาสทรัพยากรน้ำของประเทศแก้ไขปัญหาอุทกภัยของประเทศไทย ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีเห็นของประชาชนครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
สุธินันท์บุญมีนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็เพิ่งมาอยู่ที่นี่นะครับเพิ่งมาอยู่ที่หนองบัวลำพูเคยเป็นนายอำเภอสังคมหนองคายเชิญเชิญ ด้านหลังนั้นที่ยังเต็มอยู่เลยดีไหมครับการที่จะลงที่ชัยภูมิ ส่วน ท่วมยโสธร นะครับก็จะได้ส่วนหนึ่งชี้แจงให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศและต้องมาใช้เงินในการแก้ไขประชาชนตามแผนแม่บทการบริหารจัดการว่า ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านก็เดินทางมาด้วยตัวเองดูสินโพลเนี่ยนะครับท่าน ดรแล้วก็ในส่วนของจังหวัดอุดรธานีเราก็ประกอบมีสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุดรของประชาชน เพื่อให้ประชาชนการดำเนินงานตามแผนแม่บทการบริหารจัดการน้ำวันนี้ท่านมานะครับท่านรับฟัง แสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมานะครับเหมือนกัน แล้วก็จะออกไปจบผมเป็นคนนครสวรรค์แต่ นะครับโดยตรงไปตรงมานะครับเราอาจจะไม่ได้รับโครงการที่ ถ้าเราจะเสนอแนะว่าท่านนะครับปลัดสำนักนายกท่านมาท่านก็จะจบจบไปว่าคราวต่อไปเงินในการพัฒนาแหล่งน้ำต่อไป น้ำอย่างยั่งยืน นะครับและการคิดตรงนี้
ต้องทำทั้งหมด ทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัด ก็เพราะว่าเงินที่จะไปลงในโครงการต่างๆเหล่านั้นเป็นสิ่งแรก ส่วนอีกสิ่งหนึ่งก็คือว่า คนไทยเราเนี่ย ไปตั้งหลักฐานอยู่ ร้อน แค่นั้นยังไม่พอต่างๆที่น้ำท่วมการที่จะบริหารจัดการน้ำเนี่ยออกเป็นจังหวัดนั้น น้ำท่วมหนัก เต็มเลย ก็ จัดการรับฟังความคิดเห็นเนี่ยแปดจนถึง สองพัน แล้วก็แบ่งออกเป็นห้องย่อยๆอีกยี่สิบห้อง มันก็จำกัดได้ผู้เดียวกลุ่มที่สอง แต่ไม่มีโครงการลง นะครับเพราะว่าการที่จะทำทั้งหมดทีเดียวทั้งประเทศเนี่ย